ชัดไหมครับ
ก็โอเคครับถ้าสมมติเขายังจะเล่นแบบนี้ผมก็ขออนุญาตทุกคนก่อนนะครับวันนี้ไปไปเรียวก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ชัดไหมครับเอากับคุณ ไม่ต้องเงินไม่ต้องเงินไม่ต้องเงินอยากรู้ว่ายางมันใส่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยว
เพื่อนเอ๋ยกูมีเรื่องจะปรึกษา เรื่องมีอยู่ว่า ไปย่างไปหลังเวที
เอิญเขาออกมาไหม ไอ้เสียง เขาเหตุงานมาแล้วเนี่ยเขาเข้าไปข้างในเนี่ย ฮะ ออกมาเดี๋ยวนี้ จะออกมาไหม อย่าให้ต้องโหดนะ
โชว์ feel เลยโชว์ feel เลยคู่ขนานอ่ะ อะไรวะเดินไปเลยเดี๋ยวผมเดินตามไป
อะไรเนี่ย ผมต้องง้อตลอดเลยเหรอ ออกมา
น้อยใจในโชคชะตาที่เขาเกิดมา เพราะแม่นคู่กัน